ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับก็ อยู่กับผมเองนะครับเป็นคาริกอนนะครับ และในวันนี้ผมก็จะรีวิวแมป แนว อาร์ พี จี แนะนำเล่นเลย เออแนะนำเล่นเลย ก็ทุกคนเกิดมาก็จะอยู่ตรงเขียวๆนี้นะ อ่ะอยู่ตรงเขียวๆเนี้ยแล้ว ก็ทุกคนก็นั่นแหละมาเปิดกล่อง ก็จะเขียนว่า free item นะครับ ก็กดไปเลย ก็จะมีชุดเกราะ เบ็ดตกปลา ขวานอ่า ผมจะรีวิวทุกอันเลย ก็เห็นนะนะคะอันนี้ก็เป็นที่ขายอาหารนะ ที่ขายอาหารนะ อันนี้ก็อืมเดี๋ยวผมจะสอนนะ ให้ทุกคนไปหยิบดาบกันครับดาบก็ใน และให้ทุกคนมา มาฟาร์มเวล เป็นแนว อาร์ พี จี เนาะ ย้ำย้ำ แนว อาร์ พี จี สนุกนะ สนุก ผู้สร้างก็ คนนั้นเองนะ เอออันนี้ก็ที่ขาย ให้ทุกคนดูป้ายด้วยนะครับ ป้ายอาจจะแหลกๆนิดนึงนะเออไม่ได้ทำคลิปนาน ฟาร์มอันนี้ก็ที่ฟาร์มนะ มีระบบเลเวล เอ่อ แล้วก็เงินที่ฝากแล้วก็มันนี่เออ อันนี้ก็ คาบัสมั้ง เหมืองไปดูเหมืองกัน ไม่ใช่เหมืองนะเออไปดูไปดู อันนี้ก็ที่ขายนะที่ขาย ที่ขายก็ขายเนื้อหมู ขายเนื้อวัว หนังวัวเอ้ยหนังหนังสัตว์อันนี้ยังไม่มี แล้วก็อันนี้นะครับโซนซอมบี้อันนี้ก็เนื้อซอมบี้ก็ห้าสิบใยแมงมุมก็ห้าสิบ เอ่ออันนี้อะไรของแมงมุมอะไรไม่รู้อ่ะห้าสิบห้า อันนี้ห้าสิบหกห้าสิบห้า อันนี้โครงกระดูกเจ็ดสิบ อันนี้ร้อยหนึ่งนะ ร้อยหนึ่ง ใช่ร้อยหนึ่ง อันนี้ก็ยังไม่ขาย อันนี้เป็นที่ enchant นะคะ อันนี้เป็นที่ enchant นะครับผมเล่นตั้งแต่เมื่อวานแล้วผมโคตรชอบเลย ใช่ชอบมาก ที่ enchant นะ เอ่อแอดใจดีนะครับแอดมินอะแอดมินอะโคตรใจดีเลย อะไรอะผมตอนแรกผมไม่ใช้ ในการสุ่มของอ๋อใช้กุญแจในการสุ่มของ อ๋อใช้กุญแจในการสุ่มของ อ๋ออย่างนี้นี่เองครับอันนี้ก็เป็นที่สุ่มเออที่สุ่มอันนี้ที่ขายนะ อันนี้ที่ซื้อของซื้อดาบอะไรอย่างเงี้ย อ่า รู้สึกว่า ราคาก็แพงเหมือนเดิมนะ แต่ก็ ก็มาเก็บเงินซื้อเอาเองแล้วกันนะ เออถึงมันจะแพงก็ซื้อได้นะไม่ใช่ซื้อไม่ได้ ไม่ใช่ในนี้ก็ฟาร์มได้อยู่ แป๊บเดียวอ่ะเออ ผมแนะนำนะครับถ้าทุกคนจะไปฟาร์ม อย่าไปฟาร์มตรงเวลสี่นะเวลสี่มันฟาร์มได้ตั้งเวลหนึ่งเลย อันนี้มาที่ฟาร์มบ้าง นี่เห็นไหม จะมีวัว เห็นไหมเออเอ๊ะมีวัวมีหมูมันตีเราได้ด้วยนะลืม เราลืมบอก ผมลืมบอกไปมันตีได้ แต่ตีไม่แรงหรอก ตีก็ไม่ค่อยเจ็บอะ เออบัวก็ได้อืมนั่นแหละ ผมยังไม่ดูที่สลามเลยสลามมันสลามเวลเท่าไหร่ อ๋อสลามเวลหนึ่ง แต่สลามน่าจะขายไม่ได้แล้วมั้งสลามเอาไว้ฟาร์มเวลเฉยๆละ ผมว่านะ โอ้แต่สลามตีแรงนะว่าไป แอดเขากำลังแอดมินอะกำลังทำที่ตกปลา ระบบใกล้จะเสร็จหมดละมั้ง ไม่รู้เหมือนกันอะ แต่ผมว่าใกล้เสร็จหมดละ ก็คือแมปนี้ผมชอบมาก คือมันเหมือน อาร์ พี จี จริงๆอ่ะเออนั่นแหละ หมีก็ฆ่าไป เคไม่ฆ่าละฆ่านาน เห็น เนี่ยมันมีจะลบไอเทมด้วยนะเซิร์ฟเวอร์จะลงไปเทละ ลบเสร็จแล้ว ผมจะบอกแต่ละจุดเลยแล้วกัน ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็น เฮ้ยไหมแอดมินลอยไปเมื่อกี้ อันนี้ก็จะเป็นจุด วี ไอ พี เอ๊ะ วี พี วี พี นะครับพูดผิดนะครับขออภัย ก็ต้องเวลสิบขึ้นไปนะดูเข้าไปไม่ได้เวลสิบขึ้นไป ระบบดีนะ บอกเลยระบบ ดีจัด เออระบบอย่างดีอันนี้ก็เวลสามขึ้นไปนะถึงจะเข้าได้ ก็นั่นแหละครับเข้าไปไม่ได้เห็นไหม อ่า แต่ผมจะบอกวิธีลัดเวล ก็คือให้คุณมาตรงนี้ครับ ลัดเวลแบบง่ายๆแต่ เขา ผมคิดว่าพวกคุณ พวกคุณคนดูอ่ะคงเอาไม่อยู่หรอกครับ เออคงเอาไม่อยู่หรอกซอมบี้มันตึง ซอมบี้มันโหดนะ อย่าว่าไม่โหด โหดมากเลยด้วยเห็นไหมมันตีแรง ตีแรง แต่วิธีฟาร์มก็คือนั่นแหละครับ มึงจะบอกแอดให้เอ้ยไม่ใช่เออไม่ใช่พูดผิดพูดผิด ให้อยู่ตรงนี้แบบนี้แหละ แล้วฟันไปเรื่อยๆ เอ พี เป็นเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ลืมลืมลืมละตอนนั้นมาทำยังไงวะ เวลสี่แบบง่ายเลยนะ แต่ก็โดนซอมบี้มันฆ่าตายเหมือนเดิมอ่ะ เออใช่แล้ว นะ อืมตรงนี้ก็จะเป็นอ่ะตรงนี้ยังไม่ได้ทำ เดี๋ยวเข้าไปดูอ่ะลืม เฮ้ยไม่ได้ลืมดิ น่าจะเขียนข้อความไปแล้วแหละ อ๋อยังไม่เขียนเลย จะซื้ออาหารนะตรงเนี้ย ก็มีประมาณนี้แล้วมั้ง แต่ว่า ใครรังแกกันนะ ไม่รู้ด้วยล่ะ เอ่อ ผมคิดว่า นี่นะครับแอดมินอีกคน แอดมินในเซิร์ฟตอนนี้มีแค่สองคนนะ ดูแอดมินนี่วิ่งเร็วมาก ผมรีวิวบ้านดีกว่า รีวิวบ้านดีกว่า โอ้ยบ้านยังไม่เสร็จเลย อืม งั้น อันนี้รีวิวอันนี้แล้วกัน งั้นผมจะฟาร์มให้ดูเลยนะครับ ฟาร์มแล้วก็เอาไปขายให้ดู จุ๊บ ฟาร์มแค่นี้ประมาณนี้เออ มันตี วิธีติดต่อแอดมินก็ดูเลย นี่ก็ ในโอมิ ผมก็อ่านไม่ออกนะ ผมโง่ เออ ผมโง่ มาที่ที่ทุกคนจะขายเลยนะครับก็ ไป ไปเลย สลามไม่รู้ทำอะไรได้ อืม เออทุกคนผมรู้วิธีเกียร์ละ จะเกียนไปด้วย เออผมจะเกียน ฆ่าไอ้นี่ อ๋อฆ่ากันไม่ได้ ใช่ ใครเข้ามา Xbox โอ้ โอ้ไม่ใช่คนรู้จักผมนะครับ แค่เคยเล่นแมปเดียวกันอะเออ แล้วมันก็เคยรังแกผมด้วย อืม เออ อันนี้ ผมแนะนำให้ฟาร์มจริงๆนี่ไปฟาร์มวัวดีกว่า ได้เงินเยอะแถมแบบมันตีไม่แรงเหมือนหมู ไม่ค่อยตีนั่นแหละวัว มันไม่ค่อยตี แถมง่ายด้วยนะ ตอนไหนจะเกิด ก็เวลาเกิดก็นานนิดนึงนะฮะ ผมขอดาบเขาดีกว่า เออผมมัน สายขอแล้วนะ แต่อย่าว่าผมขอท้าเลยครับ ขอแบบนี้เรื่อยๆแหละ อืม ดาบผมกายเองผมได้สู้ซอมบี้ไม่ได้ อันนี้ข้ออ้าง ของผมแหละครับ ฟันไม่ได้ โอ้คนเดิมจริงด้วย ดูแอดมินเขาทำอะไร ไม่ใช่แอดมินมาซื้อดาบให้ผมนะ ไม่ โอ้โห ใจร้าย เดี๋ยวให้ส่งของ โอ้โห ใจร้ายมาก เออ ใจร้ายมาก เห็นไหมแอดเป็นคนใจดีนะครับ <laughs> ผู้เล่นก็อาจจะ นั่นแหละครับ ผู้เล่นมันก็ห่วงเงินเป็นธรรมดา โอ้ ผมได้สองอัน มาผมจะไปสุ่มให้ดู สุ่มท้ายคลิป อืม สุ่มท้ายคลิปนะ เออ มา มา ปุ๊บ ได้เลย เฮ้ย ก็ได้รองเท้าเพชรไปสิ อีกอัน เฮ้ย ได้เอมโมโลแปดอัน จะบอก <laughs> ก็ดวงโคตรแย่เลยครับ เอมโมโล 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 เอมเมา ได้ เอ็ม เอ็ม ได้เลขสีเขียวละกัน กับรองเท้าเพชร เอาเพียนเขียนผิด อืม เอ็มทำอะไรได้ปะ ว่าแต่มันทำอะไรได้ อ๋อ อันนี้ ตอนเช้าแต่ก่อนมันจะมีเดย์ขึ้นตอนนี้ไม่รู้อ่ะ มันทำอะไรได้ ก็ ขายขายตรงไหนวะ โอ้ ผมว่าขายไม่ได้เยอะหรอก นะ เอ้ย เฮ้ย ก็ไม่แน่ ไม่แน่ ไม่แน่ ตรงไหน ตัวขอถามเขาก่อนตรงไหน ตรงไหน ที่ขาย ที่ <laughs> มีแปดอะไร ผมขอโทษครับที่ผมไม่มีหางเสียงผมก็เป็นแบบนี้ประจำแหละเออ ขอโทษ ขออภัย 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 โอ้ แอดบอกว่าแบบนะครับ ทำไม ทำไมอะนะ ผู้ติดตามพันสี่ละ ขอถ้าใครแบบ ถ้าถึงพันห้านี่ผมแบบดีใจโคตรๆเลย เออดีใจโคตรๆเลยเพราะมัน ไม่ได้มาดูช่องนี้นานนะ อืม ไม่ได้มัวสร้างแมปดะไม่ได้มัวสร้างแมปอะไรครับ เอาง่ายๆไม่ได้ไม่มีเวลาว่าง บอกไว้ก่อน อันนี้ช่วงท้ายคลิปใกล้ท้ายคลิปแล้วเอ้ยท้ายคลิปแล้วแหละ เออ ผมรอแอด บอกผมเตี่ยว่าที่ขายแร่ประตูตรงไหน เออผมรอนานละ จะคลิปแล้วนี่ อืม อ๋อเดินเล่นไปแล้วกันครับเดินเล่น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 อ่ะ อืม อืมลองเอาของผมไปใส่เอาเหี้ย ใส่ได้เฉยใส่ได้เฉย เอ้ย เฮ้ยไม่ดีแน่แบบนี้ ไม่ดีแน่ แน่นอน แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ครับพี่ เดี๋ยวผมอยากฆ่าไอ้พวกกินเยอะมากเลยอ่ะเออ หมันไส้ คือมันทำได้ไงเออนั่นแหละมันทำได้ไงอ่ะ คือผมก็ขี้เกียจฟาร์มไง อ่าขี้เกียจฟาร์ม ขายเนื้อ ได้เงินแล้ว ก็ ถ้าอยู่ตรงนี้มันจะไม่ได้ต้องให้เขาไปป้ายมันถึงจะได้นะ อ๋อใช่ ดูอย่างคนนี้ดิมันอีโกงเกินไปหรือเปล่าโตโต้ อ๋อผมรู้ละทำไง เดี๋ยวผมถามแมทก่อนว่า ตอนไหน ก็ตอนไหนจะบู อืม อยู่เลยครับ เออถามไม่ได้อยู่ไหน ผมว่าสร้างบ้านชัวร์ เออช่างบ้านชัวร์สร้างบ้านสร้างบ้านชัวร์ ชัวร์เลย สร้างบ้านชัวร์ ชัวร์เลยชัวร์เลย ก็ ขอบคุณที่ มีพี่คนหนึ่งนะครับมาให้กำลังใจผมก็ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ อ๋อแอดดูนี่โอ้โหก็นึกก็ไปไหน เฮ้ย เอมโมโรได้เจ็ดสิบห้าเลยเหรอ เฮ้ยอันนี้ได้สองพัน เยอะเกินไปเปล่า มันเยอะมาก คือผมไม่ลงไปหรอก อะไร ฐานได้สามสิบหรอ เฮ้ยอันนี้ รวมๆแล้วก็เยอะนะ คุณดูเงินแอดมินดิ ดูเงิน ดูเงินร้อยเก้าเก้าน้อยกว่าผมอีกแล้วดิ ไม่วางต่อละ ก็วางสิ เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ตรงนี้ นึกว่าที่ทำอะไร ที่ขายแร่นี่เอง เออ แต่ทุกคนต้องเลือกสามก่อนนะ ถึงจะขายแร่ได้ เฮ้ยใกล้ถึงใกล้ถึงเอมเมอรัลแล้ว ใกล้ถึงเอมเมอรัลแล้ว เออใช่ใกล้ถึงเอมเมอรัลแล้ว เร็วๆหน่อยแอดจะลีลาดี โอเคโอเคได้ละ โอเค เงินหนึ่งพัน ทำอะไรไม่ได้ เดี๋ยวผมจะฆ่ามัน เพื่อไปการจบคลิป เฮ้ยไม่ใช่ดิอ้ำน้ำหมู ค่าน้ำหมู สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อน ขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็คลิปหน้าลงใหม่ ตอน เวลา บ่ายสอง เอ้ยเออบ่ายสองแล้วก็หกโมง แล้วก็ หนึ่งทุ่มหรือสองทุ่มนี่แหละ วันนี้ลงคลิปสี่คลิปไปเลย ทดแทน อืม ขอโทษที่ไม่ลงคลิปนะครับ ไปละบาย